เงินแปดล้านที่จะโอนให้ฉันอะโอนได้เลยนะ
แกช่วยคืนเงินก้อนนั้นมาให้ฉันได้ไหมฉันป่วยเป็นมะเร็งฉันอาจจะตายได้เลยนะ
ก็ถ้าแกจะตายอะก็ตามมาเอาชาติหน้าแล้วกัน
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะฉันกลับชาติมาเกิดเหรอ ฉันไม่คิดเลย ว่าเพื่อนสนิทที่คบกันมา ยี่สิบ ปี จะทำกับเราได้
ไฟไปอเมริกาที่ใกล้ที่สุดกี่โมงเนี่ย พรุ่งนี้เลยได้ไหม
ฮันนี่ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าแกโกงเงินฉันอะ
ฉันไม่ได้โกง ฉันก็แค่เอาเงินไปลงทุนแล้วมันไม่ได้เงินคืนแค่นั้นเอง
ตอนเนี้ยฉันไม่สนเงินดอกเบี้ยร้อยล้านอะไรนั่นที่แกบอกว่าจะให้ฉันแล้วฉันขอเงินแปดล้านของฉันคืนได้ไหม
โธ่ แกมาถึงที่นี่ นึกว่าจะมาช่วยเหลือกันที่แท้ก็มาเอาเงินคืนเนี่ยเหรอ
ตอนเนี้ยฉันช่วยเหลืออะไรแกไม่ได้หรอกนะฮันนี่ เพราะว่าฉันเอาเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตของฉัน ลงทุนกับแกไปแล้วไงตั้งแปดล้านฉันไม่คิดแล้วแกจะโกงกันได้อะเราคบกันมาตั้งนาน แกทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะฮันนี่ แล้วตอนเนี้ย ฉันป่วยเป็นมะเร็ง ฉันต้องการใช้เงินแกช่วยคืนเงินก้อนนั้นมาให้ฉันได้ไหมถ้าฉันไม่มีเงินเนี่ยฉันอาจจะตายได้เลยนะ
ก็ถ้าแกจะตายอ่ะ ชาตินี้ฉันคงไม่มีเงินคืนแกหรอก ฉันคงได้คืนเงินแกชาติหน้า ถ้าแกอยากได้เงินคืนมากนักอ่ะก็ตามมาเอาชาติหน้าแล้วกัน
แค่บอกว่าจะคืนเงินฉันชาติหน้างั้นเหรอ แต่ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะไม่โง่ ให้แกมาโกงเงินฉัน จนชีวิตฉันต้องมาพังแบบนี้ ชาติหน้า ฉันจะกลับมาทวงของที่เป็นของฉันทุกอย่าง ที่แกเอาจากฉันไป
ฉันก็แค่เอาเงินไปลงทุนแล้วมันไม่ได้เงินคืนแค่นั้นเอง
ฉันขอเงินแปดล้านของฉันคืนได้ไหม
ก็ถ้าแกจะตายอ่ะชาตินี้ถ้าแกอยากได้เงินไม่มีเงินคืนแกหรอกก็ตามมาเอาชาติหน้าแล้วกันก็ตามมาเอาชาติหน้าแล้วกันตามมาเอาชาติหน้าแล้วกัน พุตาน ฉันคิดมาให้แกคร่าวๆแล้วนะถ้าแกลงทุนหกสิบล้านแกเนี่ยก็จะได้เงินปันผลทุกปีเลยปีละหนึ่งล้าน แล้วหลังจากครบห้าปีเนี่ยแกก็จะได้เงินต้นคืนด้วยแต่ยังไม่หมดนะหลังจากนั้นน่ะแกก็จะได้เงินปันผลเรื่อยๆแบบเนี้ย ไม่ต้องทำงานไปทั้งชาติเลยก็ได้เป็นยังไงแกสนใจปะ
ฉันตายไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ แล้วฮันนี่กับพุตาน ทำไมเหตุการณ์มันคุ้นจัง เหมือนเหตุการณ์ว่าห้าปีที่แล้ว ที่ฮันนี่ชวนฉันกับพุตานลงทุนเลย
เออปอ เงินแปดล้านที่จะโอนให้ฉันอะโอนได้เลยนะ
ฉันกลับชาติมาเกิดเหรอ ถ้านี่เป็นเรื่องจริง ฉันก็เลือกชีวิตฉันใหม่ได้นะสิ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉัน ไม่อยากลงทุนกับแกแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะ เมื่อกี้แกยังบอกว่าแกจะโอนเงินให้ฉันอยู่เลย ทำไมเปลี่ยนใจอ่ะ
นั่นสิ แกบอกว่าแกจะลงทุนกับฮันนี่ แล้วก็มาโน้มน้าวฉันให้ลงทุนด้วย จู่ๆจะมากลับคำทำไมอะ
ฉันเพิ่งนึกได้นะว่า ฉันอยากจะเก็บเงินไว้เผื่อว่ามีเรื่องต้องใช้เงินฉุกเฉิน
โห ปอ ทำแบบนี้เสียเวลาว่ะ
ไม่เป็นไรนะฮันนี่ ถ้าปอไม่ลงเนี่ย เดี๋ยวฉันจะลงทุนเพิ่มในส่วนของปอให้เองอีกแปดล้าน รวมเป็นหกสิบแปดล้าน
ได้สิ นี่แกจะลงหกสิบแปดล้านเลยเหรอ โอ้ยฉันดีใจมากเลยอะ ส่วนแก แกพลาดแล้วแหละปอ เพราะว่าเราสองคนจะรวยกันแล้วเนอะ
พุตาน ออกมาคุยกับฉันหน่อยสิ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับแกแค่สองคน ตามมานะ พุตาน แกฟังฉันก่อนนะ แกอย่าเอาเงินไปลงทุนกับฮันนี่เลย คือฮันนี่ ฮันนี่มันจะโกงเงินพวกเรา ถ้าแกเอาเงินลงทุนกับฮันนี่วันนี้อีกห้าปีแกจะไม่ได้เงินคืนเลยสักบาท
ทำไมแกคิดแบบนั้นละปอ ฮันนี่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเรามาตั้งยี่สิบปีเลยนะ แล้วนางเนี่ยก็เป็นคนดีมีน้ำใจ จะมาโกงเงินเพื่อนทำไม
แกเชื่อฉันเถอะ ฮันนี่เป็นเพื่อนสนิทเราก็จริงแต่เรื่องเงินมันไว้ใจใครไม่ได้ แกอย่าเสียเพื่อนเพราะเงินเลย
แกคิดมากไปหรือเปล่า พ่อแม่ฮันนี่เนี่ยเราก็รู้จัก บ้านฮันนี่อยู่ไหนเราก็รู้ แล้วนางก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง นางไม่ทำอะไรให้ตัวเองเสียชื่อหรอก
ถ้าฉันไม่เจอกับตัวเนี่ย ฉันก็ไม่มาเตือนแกหรอก
ฮะ นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย ฉันว่าแกเพี้ยนไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวฉันขอตัวกลับเข้าไปข้างในก่อนนะ แล้วแกเนี่ยก็อย่าทำให้ฮันนี่เสียชื่อเสียงล่ะ
นี่ปอ แกคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ มิตรภาพที่เราคบกันมา ยี่สิบ ปีเนี่ยคงไม่มีความหมายเลยเลยสินะ ฉันผิดหวังในตัวแกว่ะ
ฮันนี่ ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ แกเลิกหลอกเงินเพื่อนไปลงทุนได้ละ ถ้าแกไม่อยากเสียเพื่อน ส่วนเรื่องที่ฉันเคยโดนแกโกง ฉันจะไม่ถือสาแล้วกัน ชาติเนี้ย แกต้องคิดใหม่ทำใหม่ได้แล้วนะ แล้วถ้าแกยังไปโกงเงินคนอื่นอีกเนี่ย ชาตินี้แหละจะเอาคืนแกเอง
นี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่โกงเงินเลยแกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะแกคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยแกจะพูดอะไรก็ได้งั้นหรอ แล้วถ้าแกคิดว่าเรื่องเงินมันเป็นปัญหาเนี่ย งั้นเราสองคนเนี่ย ก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกัน
ชาติเนี้ย ฉันจะไม่พลาดซ้ำสองเหมือนชาติที่แล้วแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพลอยไพลินหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ฉันโทรมาจากโรงพยาบาลแพนดอร่านะคะ จะโทรมาแจ้งผลการตรวจชิ้นเนื้อในลำไส้อะค่ะ ผลการตรวจพบว่าเป็นเนื้อเยื่อปกติ ไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วค่ะ
เออ คือฉัน ฉันไม่เป็นมะเร็งแล้วเหรอคะ ฉันหายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ดีนะคะที่คุณมาตรวจรักษาทัน พอทำการรักษาไปขั้นแรก ก็หยุดการลุกลามของมะเร็งได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ชาติที่แล้ว ฉันต้องตายเพราะว่าไม่มีเงินไปรักษาโรคมะเร็ง แต่ว่าชาตินี้ฉันรอดแล้ว เพราะว่าฉันเก็บเงินก้อนนั้นไปรักษาโรคมะเร็งได้ทัน
ปอ ปอแกอยู่ไหมปอ ฉันพุตานเอง
ภูตาน แกมาได้ไงเนี่ย
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ฉันโดนฮันนี่มันโกงเงินนะปอ ตอนเนี้ย สามีก็ทิ้งฉัน แล้วก็เอาลูกไปอยู่ต่างประเทศ แกรู้ไหม ว่าตอนที่ฉันไปทวงเงินฮันนี่อ่ะ มันตอบฉันว่าไง มันตอบฉันว่าชาติหน้าค่อยมาเอาเงินก็แล้วกัน แกดูมันพูดกับฉันนี่ ฉันเชื่อแกแล้วนะปอ ฉันเชื่อในสิ่งที่แกพูดเมื่อห้าปีที่แล้ว แต่ตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะปอ
เฮ้ยพุตันใจเย็นก่อนสิ แล้วนี่ แกโดนโกงเงินไปเท่าไหร่หรอ ทำไมสภาพถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย
ตอนแรกฉันก็ลงทุนไปหกสิบแปดล้าน แต่พอปีต่อไปอ่ะ ฉันก็โอนเงินไปลงทุนกับมันเรื่อยๆรวมๆแล้วก็ร้อยห้าสิบล้านอ่ะ คืออะไรอ่ะ แกเซ็นเช็คแล้วเอามาให้ฉันทำไม แกไม่ได้เป็นคนโกงฉันนะ ไอ้คนโกงนั่นต่างหากที่ต้องคืนเงินอ่ะ
เงินเนี่ย มันไม่ใช่เงินฉันหรอก มันเป็นเงินแกต่างหาก
หมายความว่าไงอะปอ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
เฮ้ย ทำไมคุณล้อเล่นมันไม่รับโทรศัพท์ฉันเลยเนี่ย
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่ายังไงเรื่องนี้มันก็ต้องเกิดขึ้น แต่ฉันไปเตือนใครก็ไม่มีใครเชื่อฉันเลย ห้าปีที่แล้ว ที่ฉันไม่ได้ลงทุนกับฮันนี่ แล้วพวกแกก็ตัดขาจากฉัน
เฮ้ย ทำไมฉันติดต่อมันไม่ได้ฉันเอาเงินของคนอื่นเนี่ยไปลงทุนกับมันตั้งสี่ร้อยล้าน หรือว่า
ฉันก็เลยมาวางแผน ว่าจะโกงเงินจากฮันนี่มาได้ยังไงฉันก็เลยไปจ้างคนมาปลอมตัวเป็นนักธุรกิจ เพื่อที่จะไปหลอกให้ฮันนี่มาลงทุนด้วยแล้วฉันก็รวบรวมเงินของทุกคนไว้
มันโกงฉันเหรออีนี่มันต้องโกงฉันแน่ๆเลย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย
ผ่านมาจนตอนเนี้ยฉันถึงได้มีเงินมาคืนให้แกแล้วก็ คนอื่นๆที่โดนโกงไง
แก นางฮันนี่ แกโกงเหรอ ฉันจะแฉแก แล้วก็จะเอาตำรวจมาจับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจเลยนะฉันไม่ได้โกงนะเรื่องเนี้ยฉันจัดการได้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคลียร์นะอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจนะอย่าเพิ่งแจ้งนะ อีเราเล่น
นี่ไง โทรมาพอดีเลย สงสัยจะรู้ตัวแล้วว่าโดนโกง นี่แหละ ที่เขาบอกว่าการให้เงิน คือการคัดคนออกจากชีวิตได้ง่ายที่สุด ห้าปีที่แล้ว ฉันเคยให้โอกาสฮันนี่แล้ว แต่ฮันนี่ไม่รับไว้เอง ตอนเนี้ย ก็คงได้รับผลกรรมนั้นแล้วล่ะ
เออปอ ฉันถามแกจริงๆนะ แล้วแกรู้ได้ไงอะว่าอีกห้าปีฮันนี่มันจะโกงเงินทุกคนอะ
เรื่องนั้น ฉันพูดไปแกคงไม่เชื่อฉันหรอก แกอย่ารู้เลย